ว้าว สวยตาแตกค่ะ ล่าสุดสำหรับอัลบั้ม DRIP ของน้องๆเบมอนนะคะ ได้มีการปล่อย visual poster ออกมาแล้วละจ้า เรียกได้ว่าเบมอนรูปชัดๆ คือสวยตาแตกกระแทกสะใจมากค่ะคุณพี่ค่ะสะใจคุณแม่เกินวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเรียนเชิญทุกคนนะคะ อัลบั้มเต็มชุดแรกที่อัดแน่นไปด้วยเพลงคุณภาพแบบเน้นๆจะปล่อยออกมาแล้วล่ะค่ะ หนึ่ง พฤศจิกายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไทย เดี๋ยวตามมาหวีดน้องๆกันนะคะ ซึ่งรอบนี้ค่ะต้องเรียกได้ว่าหน้าคมกันมากๆเลยเนาะแต่จะได้เห็นเสื้อผ้าค่ะก็คือสีสันสดใสไม่จะเป็นต้มฟิกว่าจะเป็นสีอะไรหรือว่าจะไปในโทนเดียวกันหรือไม่เพราะว่าทุกคนคือสวยไม่เหมือนกันค่ะ อย่างน้องลูกาก็มาด้วยขน fur จัดหนักจัดเต็มใส่ผมเข้าไปอุ้ยแต่ว่าก็จะเห็นกิมมิคความฟ้าความอะไรประมาณนี้นะแม่ น้องแพรของเราค่ะได้เห็นแค่ภาพนิดเดียวนะคะ แต่ว่าจะเป็นเสื้อสีขาว ไม่ได้แสกกลางซะทีเดียวนะคะปาดไปด้านขวาผมเยอะกว่า น้องแพรก็คือสวยมาก น้องอาสาค่ะมีการมัดผมแล้วก็ผูกโบสีขาวขน fur แล้วหนึ่งแล้วก็ใส่เกาะอกนะคะ จะเป็นชมพูชมพูอะไรแบบนี้บานเย็นเนาะน้องอาฮยอนค่ะมาด้วยคอนแทคเลนส์สีฟ้า แล้วก็บวกกับสร้อยคอก็ฟ้านะคะ เสื้อสีขาว น้องรามิก็มาด้วยสีขาวฟ้าใส่สร้อยคอเป็นขน fur นิดนึงนะคะ ผมก็ยังเป็นสีทองอยู่ น้องโรราของเราค่ะก็คาดผมมาด้วยสีขาวนะคะ ใส่เสื้อสีออกครีมครีมประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องชิกิต้าของเราค่ะได้เห็นเป็นเกาะอกจะเป็นฟ้ายีนยีนแนวๆนั้นค่ะ สวยมากสวยมากค่ะ แต่ละคนเรียกได้ว่าลุคไม่ซ้ำจำไม่ได้แล้วก็ยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งจึงเวอร์ ดังนั้นหนึ่งพฤศจิกายนเวลาไทย สิบเอ็ดนาฬิกาไทยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันนะจ๊ะแม่ๆ